มีทางเข้าทางออก เฮ้ย อันนี้เหรอ skip เฮ้ยไม่ดอกสอง มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน Grow a Garden นะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมจะพามาเปิดนี่เว้ย Summer Seed Pack นะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยแพ็คนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแพ็คนี้มันได้มาไง ก็คืออย่างแรกให้เราปลูกพวกผลไม้นี้นะท่านผู้ชมที่มันจะเป็นแบบเกี่ยวกับผลไม้ ฤดูร้อน เออ นี่ไล่ไปตั้งแต่ green apple seed ลงไปใช่ไหมวะ นี่อะโวคาโดกล้วยอะไรลงไปนี่ปลูกแล้วก็เอาผลมันนะท่านผู้ชมไปใส่ตรงนี้เว้ยคืออันนี้เป็นไอดีพี่เบสเขาส่งให้ผมมาเปิดนะส่วนกิจกรรมผมก็ไม่ได้ทำนะนี่เอาผลไม้ที่ได้มานะท่านผู้ชมมาใส่อันนี้นี่เว้ยนี่เออใส่ในตะกร้านี้นะท่านผู้ชมแล้วมันก็สะสมแต้มละเออแล้วมันก็จะสุ่มของในนี่แล้วท่านผู้ชมให้เรานี่ส่วนนี่ไงนะแพ็คที่ผมจะเปิดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มันจะสุ่มของมาให้เราพี่เขาสะสมมาเป็นร้อยอันเลยนะผมก็ไม่ได้ทำในกิจกรรมนี้ <laughs> ผมก็เออพี่ก็ขอบคุณมากๆที่เขาส่งไอดีมาโอเคใครมีความคิดเห็นยังไงหรือได้แบบผลโหดๆก็คอมเมนต์บอกผมที แต่อันหายากเขาบอกว่าอะไรนะพี่เขาบอกว่าหาต้นหูช้างนะผมก็ไม่รู้ว่าต้นหูช้างมันเป็นหน้าตายังไงไป กดไลค์ให้ฉันทีเผื่อฉันดวงดีอันนี้คือไอดีของพี่เขาเราจะมาเปิดกันมาถึงเราจะได้หัวอะไรวะ <laughs> แพ็คหนึ่งผ่านไปคลิปนี้ต้องได้ดิผมเคยเอาไอดีพี่เข้ามารอบหนึ่งนะก็คือตอนนั้นตามหาอะไรวะลืมละตามหาทานตะวันนะนี่เราจะมาตามหาของโหดๆเฮ้ย จะเฮ้ยทำบ้าอะไรให้มันมาระดับ legend แล้วท่านผู้ชมระดับ legend อันนี้ต้องมาดิวะขั้นเทพหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไร แต่ละต้นนี่ผมไม่รู้จักสักต้นเลย <laughs> ผมจะเปิดแบบไม่ skip เลยนะท่านผู้ชม skip เผื่อมันมาแบบหนึ่งสองเปิดมา ระดับ legend อีกแล้ววะส่วนพี่เขาตกแต่งสวยงามนะ เอ้ยเอามาดีมาดีขอดีๆเฮ้ยผมเปิดไปกี่แพ็คแล้ววะท่านผู้ชมมันก็คือไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราเปลี่ยนสถานที่เปิดมาอยู่ในที่แบบ เดี๋ยวส่วนพี่เขาตกแต่งให้มีที่พักพิงวะมีที่พักพิงวะ ฮึดฮึดเข้าไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างตัวละครค้างวินครับ เข้าทางไหนเนี่ยอ๋อเข้าทางนี้ <laughs> มานั่งเปิดในร่มดีนั่งได้ไหมเนี่ย skip อืม จะไม่ skip แล้วเปิดมาเป็นเฮ้ย ไม่มา ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันเป็นต้นยังไงวะ มาดี ระดับ mythic ยังไม่มาเลยท่านผู้ชม มาแต่ระดับ legend นะที่สูงๆที่สุดละอืมเป็นหน้าตายังไงวะ เปิดมาเป็น <laughs> โชคไม่ดีเลย ไม่มีทางเข้าทางออก เฮ้ย อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ใช่ไหมวะ เขาบอกว่าดอกหูช้างมาเขียนว่า elephant เมื่อกี้นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมเปิดไปเท่าไหร่ละ เปิดไปสิบห้าแพ็ค ใช่ไหมไอ้ดอกเมื่อกี้เหรอ โอ้ โอ้ ใช่ต้นนั้นไหมวะ ใช่ไหมวะ ผมขอยาให้ต้นไม้พี่เขาแล้วกัน ต้องหามาปลูกที่ว่างๆดี อู้บอลต้นตะบองเพชรทอง ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกัน อยากรู้ว่าจะเป็นหน้าตายังไงวะ ผมจะปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไปเปิดแพ็คต่อนะท่านผู้ชมนี่ปลูกไว้นี่แหละ ลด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 ลงไป ลดน้ำก่อนจะไปเปิดแพ็คต่อ ทำไมมันไม่โตเลยวะแล้วบอกเลยเป็นต้นแบบโคตรใหญ่อะไรเงี้ย ก่อนรอต้นนี้โตผมขอเปิดต่อแล้วกันพึบ ไหนๆก็ได้ละเผื่อมันมาอีกสักต้น ไม่มา อยากได้ของสูงเราต้องไปเปิดที่สูงแต่เมื่อกี้ผมเปิดที่ต่ำๆก็ได้นะ <laughs> เรามาอยู่บนกิ่ง เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยแต่มันก็ได้นะได้ทุกระดับแล้วนะตั้งแต่ผมเปิดมาใช่ไหมหนึ่งสองปีนกิ่งไม้เปิด เฮ้ย ไม่มา ขอเถอะจังหวะนี้ขออีกได้ไหม <laughs> ยังไม่มา มาดีฉันขอได้ไหมฉันขออีกต้นได้ไหมเก เอาเมล็ดพันธุ์ตบหน้าเลย <laughs> ไม่ใช่ ฉันขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม ขออีกได้หรือไม่ โอ้โหมาขอคนขายกันเลย ฉันขอได้ไหมแก ไม่ให้ฉันจะเอาเมล็ดพันธุ์ตีหน้าแกเลยนี่นี่นี่ เปิดมาไม่ได้ เดินรอบแมปแป๊บท่านผู้ชม หนึ่งสอง ปึ้งไม่มาอีก อีกได้ของสูงไปเปิดที่สูงมาแต่ผมจะขึ้นไปทางไหนเดี๋ยวนะขึ้นทางต้นถั่วนี้ละกันต้นถั่ว ถั่วยักษ์ในตำนาน กระโดดเป็นออบบี้เลย รู้สึกว่าถั่วพี่เขาเนี่ยจะติดสถานะโอ้โหเจ็ดแปดอัน ขายได้อันทีหนึ่งนี่ก็น่าจะโคตรแพงกันทีเดียวหนึ่งสองอืมหนึ่งสองอยู่ที่สูงเปิดของสูง มันต้องมา เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แต่ก็ดีใจ ยังไม่มายังไม่มา ในไม่สคริปต์รอบนี้ กดไปตรงที่รูปดวงอาทิตย์ บึ้ง กดไป เออโอ้โห uncommon มาเต็มเลยอะไรคือ wild carrot วะเป็นหน้าต่าง ใกล้ๆกันเลย uncommon นี่รู้สึกว่าจะมาหลอกหลอนเราเยอะเหลือเกินนะท่านผู้ชมใช่ไหม เฮ้ย จะเฮ้ยทำไม อ่าตอนนี้เราก็เปิดแบบชิวๆนะท่านผู้ชมซึ่งเราก็ได้ประมาณสิบกว่าแพ็คแรกนะสิบห้า สิบสี่แพ็คแรกแหละเลยเราก็ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนนะ หนึ่งสองต้องมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย แต่ต้นนั้นที่ผมปลูกไว้เป็นโตหรือยังวะ มองยังไม่เห็นด้านล่างเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยทำบ้าเลยโตกี่เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ฮัลโหลสามเปอร์เซ็นต์มันบั๊กไหมเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันโตแล้วมันไม่เห็นต้นเลยวะ เปิดไป ขอรดน้ำรดน้ำต่อแล้วกัน ฮัลโหลโตไหมเนี่ย มันจะโตปะเนี่ยตอนนี้ผมออกเข้าเกมใหม่ผมนึกว่าต้นไม้มันบั๊กท่านผู้ชมสามเปอร์เซ็นต์นี่คือมันมันก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะตอนนี้ตอนนี้เปิดไปสี่สิบแพ็คแล้วท่านผู้ชมได้มาต้นหนึ่งว่ะ ผมไม่รู้ว่าโอกาสได้มันเท่าไหร่น่าจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะมาเปิดต่อกันเลย ไม่มาสักทีวะ ขอเจซัมเมอร์ดิเจซัมเมอร์ขอได้ไหมเจซัมเมอร์ เจซัมเมอร์ขอได้ไหมเจให้ระดับ legend วะไปขอใครอีกวะไปขอคนขายไข่ก่อนพ่อหนุ่มขายไข่พ่อลุงขายไข่ขอได้ไหม <laughs> เจ๊ขอได้ไหมเจ๊นอกจากเจ๊จะขายอุปกรณ์แต่ง <laughs> อุปกรณ์แต่งสวนไม่ใช่คนนี้นี่หว่าลืมไม่ไม่เจ๊จะขายสปริงเกอร์แต่เจ๊ก็ให้ผมได้ไหม ได้ไหมเจ๊เจ๊ไม่ให้วะ พ่อหนุ่มหน้าหนวดขายอุปกรณ์ตกแต่งสวนขอได้ไหม ไม่ให้สักอย่าง เอ้ยนูบ นูบแห่งเทพเจ้าน้ำผึ้งเราขอได้ไหมขอได้ไหมขอดอกหูช้างต้นหูช้างไม่ได้กระทืบบ้านแกเลยนี่ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้เลย <laughs> ได้เจาะถังน้ำผึ้งแตกเลยเนี่ย ขอหน่อยดีไม่ได้ แล้วก็จะเปิดต่อไปนะท่านผู้ชมชิวๆเราระหว่างที่รอต้นหูช้างเราเติบโตตอนนี้ก็คือมันยังไม่โตเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ นึกว่ากอหญ้ามันกำลังจะโผล่ให้เราเห็นแล้วท่านผู้ชมสคริปต์เฮ้ยไม่ดอกสอง ดอกที่สองแต่อันนี้ผมจะเก็บไว้ให้พี่เขาปลูกเองดีกว่า ผมปลูกต้นเดียวปลูกต้นเดียวเป็นตัวอย่างให้ดูไงเออมาสองต้นวะเอาดี ผมไม่รู้นะว่ามันแพงสักแค่ไหนวะ เราก็ต้องมารอดูกันเดี๋ยวรอรอต้นนี้มันโตก่อนรดน้ำอีกได้ไหม ขออนุญาตใช้บัวรดน้ำรดไปเลยจะโตไหมเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยโตแล้วยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์โลแป๊บเดียว มันจะบอกนะแบบบึมบั่มขึ้นมาเนี่ย เปิดต่อดีกว่าท่านผู้ชมเปิดเปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะได้มาสองต้นเฉย อ่ะเปิดอีก ปั๊บ กำลังตบมือเลย ดีใจแทนพี่เขาด้วยนะ เฮ้ยมันผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่อ่ะมันมันผ่านไปมันผ่านไปแสดงว่าต้นต่อไปมันต้องผ่านมาใช่ไหม ผ่านมาดีไม่ผ่านว่า มันต้องผ่านไปมันต้องผ่านมา ไม่ถึงไม่เห็นอะไรเลย มาเปิดประตูทางเข้าสวนเปิดทุกที่ในสวนตอนนี้โอ้โหสวนพี่เขาตกแต่งสวยมากท่านผู้ชม ดูดิดูดิดูดิ ดูรกนะแต่ดูแบบดูมีอะไรอ่ะ ส่วนสวนผมนี่ดูรกนี่ก็คือรกจริงนะสวนผมเนี่ยนี่สวนพี่เขาตกแต่งสวยงามเปิดมาเป็นไม่มามาดีมาดี ไม่มาว่า เออ ฉันรออยู่เผื่อสักได้สักสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นทำไง เออเอาไปปลูกเท่ๆเลยนะท่านผู้ชมเป็นต้นไม้หายากนะ เปิด ไหมมา โตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ยคิดจะโตก็โตเลยเวนครับ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยขอลดน้ำไปอีกแล้วกัน ลดไปเรื่อยๆ มันจะโตตอนไหนเนี่ย ฉันลดจนปวดแขนแล้วเนี่ย เปิดต่อเปิดต่อ ไม่รอแล้วนะ เออตอนนี้โตเต็มที่แล้วท่านผู้ชม เป็นหน้าตาแบบนี้เออรอมันผลิดอกออกผลไงวะต้นหูช้างในชีวิตจริงใช่ต้นนี้ป่ะผมจะชื่อขึ้นรูปให้ดูป่ะใช่หรือไม่ โตเต็มที่นะเออถือว่าผมได้เห็นหน้าตามันแล้วกันนะผู้ชมมันน่าจะมีแบบทำให้มันใหญ่กว่านี้นะเออดูเป็นต้นที่หายากใช่ไหมเออประมาณนี้ ยินดีกับพี่เขาด้วยที่พี่เขาได้เออมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมไม่ไหวจัดไปโอเค ไปเร็ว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 ที่สองต้นเฉย ไปเร็วเร็ว